กับชัยชนะของไม้ซางคำนะฮะต่อย ONE LUMPINEE มาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งชนะรวดเลย
ครับ
น็อกกี่ครั้ง
ชนะชนะน็อกสามครับ ชนะคะแนนหนึ่ง
สะ โอ้โห ชนะสามชนะน็อกสามชนะคะแนนหนึ่ง
ครับ
ไฟต์นี้เจอกับฉลามดำซึ่งใครๆก็บอกว่าโอ้โห สุดยอดจังหวะฝีมือหนักใจไหมฮะ
แล้วก็หนักใจอยู่ครับกะไว้ว่าต้องอาศัยบู๊เดินทำครับ
อือหือ ก็มีการศึกษาเขามาโดยตลอด
ศึกษาครับ
ดูเทปหลายครั้งว่าเขาเป็นสไตล์แบบนี้เข้าออกเร็ว
ครับ
แล้วเราจะแก้ไง
แก้เดินชิดชิดประชิดครับ แล้วก็แบบระวังเขาเตะก้านคอด้วยครับเพราะกะว่าต้องมีเขี่ยล่างหรือว่าก้านคอนะครับผมต้องสูงสูงกันไว้ก่อนครับ
อือหือ
แล้วก็เดินชิดชิดเข้าไปอัด
นะ นะของเรานี่เดินเปิดฉากกดดันตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยโอ้โหทั้งทั้งหมัดทั้งเตะขาโอ้โหเนี่ยสารพัดเลย นะคิดว่าการชกนี่มันจะจบสิ้นเร็วขนาดนี้ไหม
ผมคิดว่าไม่ไม่น่าเกินยกสองครับ แต่เป็นยกหนึ่งมากกว่าครับ
อือหือนะตอนนั้นคิดว่าจะจะจะน็อกเขาแบบไหน
น่าจะหมัดนี่แหละครับ ถ้าไม่ฮุกบนก็ว่าอัปเปอร์คัตนี่แหละครับ
อืม ปรากฏว่ามาต่อยตบเข้าลำตัวเขา
ครับโดนเต็มๆนะครับน่าจะครับ
เต็มเต็ม
สองหมัด
คิดคิดว่าจะลุกไหม
น่าจะแบบโดนน่าจะไม่ลุกแล้วเพราะแบบนวมวันมันโดนแบบจุกมากแล้วจุกแบบถึงข้างในแล้วครับแบบ
อือหือ
แบบหายหายใจไม่ค่อยออกครับถ้าคนไม่เคยโดนก็ไม่รู้ครับ
อืม แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ของของทางไม้สามคำที่ชกวันมามากกว่า
ครับ
ก็ทำให้ประสบความสำเร็จในไฟต์นี้ และที่สำคัญก็ได้มาอีกสามแสนห้าด้วยสามได้มาสามครั้งแล้วสำหรับโบนัส
ครับ
ทำอะไรฮะ เงินที่ได้ไป
เก็บไว้ไว้เก็บจะสร้างบ้านนี่แหละครับ
ตอนนี้ล้านกว่านะสำหรับโบนัสของเราอ่ะ
ครับ
นี่ยังไม่รวมค่าตัวนะ
ครับ
ได้สร้างให้ยังบ้าน
ยังครับ รอแบบเก็บเงินก้อนสร้างทีเดียวแล้วครับ เพราะมันแบบใกล้ยังไม่ถึงงบประมาณนะ
ตั้งงบไว้เท่าไหร่ที่สร้างบ้านของเราเนี่ย
เออน่าจะล้านกว่า
ล้านกว่านะ ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาหลาย ๆ ครั้งแล้ว มองไปถึงวันใหญ่หรือยัง
มองครับก็จะทำฟอร์มให้บอสชัดเข้าตาบอสชาตรีได้ครับ ว่าจะอยากเข้าไปใน ONE Championship เหมือนกันครับ
อ๋อฮะ
จะโชว์ฟอร์มไปเรื่อยๆครับ
ถามนี้ครับถามนี้ปกติเราตอนสมัยที่ต่อยช่องเจ็ดเนี่ยเราต่อยประมาณคู่เท่าไหร่ครับ
คู่คู่หนึ่งคู่สองนี่แหละครับ
คู่หนึ่งคู่สองในขณะที่คู่ต่อสู้ของเราที่เพิ่งผ่านพ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ย ฉลามดำเนี่ยเขาคือแชมป์ช่องเจ็ดสีแชมป์
น่ายอดมวย
แชมป์ปูนเสือครับเป็นยอดมวยด้วย
แชมป์ยอด
เพราะฉะนั้นก่อนชกกันตอนที่ประกบเข้ามาชกกันเนี่ย เจอกับคู่ชกที่มันเรียกว่า big name น่าจะ big name ที่สุดในชีวิตของไม้ซางคำด้วย
ครับ
เรารู้สึกยังไงครับ
ผมรู้สึกแบบคิดหนักเหมือนกันครับแบบถ้าแบบห้ายกนี่น่าจะสู้ไม่ได้เลยครับ น่าจะแบบเขาจะเร็วมากกว่าครับเดินทำสามยกก็แบบเขาก็แบบอาวุธเขาถอยหนีเราก็แบบน่าจะเดินทำไม่ค่อยได้ชัดเจนเหมือนวันครับเพราะวันให้คะแนนไม่เหมือนมวยไทยห้ายกครับ
ตรงจุดนี้ป่ะที่ทางไม้สังคำแบบเหมือนมั่นใจว่า
มั่นใจครับว่าต้อง
มั่นใจว่านี่เป็นข้อได้เปรียบ แล้วก็เป็นข้อที่อาจจะชนะเขาก็ได้
ครับ มั่นใจมากแล้วข้อนี้นะเพราะแบบมันให้ คะแนนมวยมวยเดินมากกว่าครับ
อ่ะสุดท้ายนี่ครับ มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆว่าค่ำคืนนี้น่าจะเป็นอีกค่ำคืนที่น่าจะพิเศษสุดในชีวิตของไม้ซางคำครับ
ก็ขอบคุณ ทีมงานเก็บเพชรครับปาชูนครับที่ให้โอกาสผมมาต่อยใน ONE ครับ แล้วก็บอสชาตรีครับ ที่ให้ผมมาชกในรายการ ONE แล้วก็ผมก็อยากจะโชว์ฟอร์มไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณค่ายมวยส.ยิ่งเจริญการช่างค่ายมวยกองทัพภาคที่สามค่ายมวยกอศักดิ์ลำพูนค่ายมวยปอประจานศรีแล้วก็แฟนมวยทุกคน แล้วก็พี่เทรนเนอร์ประจำผมเทรนเนอร์กิ่งไผ่ครับ train ให้ผมอย่างดีดูแลผมอย่างดี แล้วก็อดทนซ้อมกันด้วยหนักกันมาเป็นหนึ่งเดือนครับ ขอบคุณพี่กิ่งไผ่มากเลยครับผมครับ
ครับโอเคกันไปถึงวันใหญ่ให้ได้นะ
โอเคยอดเยี่ยม
ครับ
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม